อ๋อก็มีเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่ปีที่แล้วยันตอนนี้ก็ยังมีเรื่อยๆอยู่
ใช่
เอาวันนี้ก่อนเลยหนังเรื่องแรก
หนังเรื่องแรกในชีวิต
อ๋อใกล้แล้วครับ
ใช่พี่ๆอย่าลืมไปกันนะครับผม <laughs> ใช่
ใช่ครับเชิญพี่ๆทุกท่านเลยครับอยากให้ไปด้วยครับ
ดับแสงระวีนะครับผมก็จะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของซีนุนิวก็เป็นนิยายที่แบบว่ามีคนอ่านเยอะและเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจครับผมก็จะเกี่ยวกับความรักแบบว่าสยองขวัญด้วยก็เป็นอะไรที่แบบท้าทายเราสองคนเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับแปลกใหม่
ตื่นเต้นหรือต้องทำการบ้านอะไรหนักไหมเป็นหนังเรื่องแรกด้วยแล้วหนังมัน
โอ้โห ตื่นเต้น
ต้องดูเราเนาะเออ
ตื่นเต้นมากเพราะว่า acting หนังมันต้องชัดภาพมันต้องชัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะหนูเนาะแบบว่าลองเล่นดูอะไร
ใช่ครับ เล่นภาพยนตร์ของผมก็เรื่องแรกเหมือนกันครับแล้วก็เป็นเรื่องที่2ของชีวิตด้วยครับยิ่งตื่นเต้นยิ่งกดดันเลยครับแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ปกติหนูจะตัวเล็กไงแต่ตัวใหญ่ขึ้น
ทำไมอะ
ภาพยนตร์ไงจอมันใหญ่
อ๋อจอใหญ่ๆหน้าก็ใหญ่ด้วยครับ
เล่นส่ง inner อะไรไปชัดหมดเลยสายตา
เห็นหมดทุกอย่างเลย
ใช่เราต้องซ้อม
แล้วลงรถที่สีที่ได้เมื่อไหร่นะคะ
มีมองบนด้วยอะได้แล้วได้แล้วครับได้แล้วใช่
ได้แล้วแล้วก็มีตุ๊กตาหน้ารถนั่งแล้ว
ตุ๊กตาหน้ารถ
หน้ารถ
เฮ้ย เรียกตุ๊กตาหน้ารถเหรอ
ได้
ตุ๊กตาแมวแล้วกัน
<laughs> แมวหน้ารถ
อุ๊ยตุ๊กตาแต่หนู
หรือว่าแมวจะ แมวหน้ารถแต่หนู เป็นคนขับแล้วกันมา
หนูตั้งแต่ว่าแท็กเพื่อนอะไรไหมข้างหน้ากับ
เป็นยังไงบ้าง
พี่ซีขับอย่างนี้อะไร
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
นั่งเรียบร้อยแล้วครับรถนั่งสบายมากๆเลย
เวลาขับไม่มี <laughs> นั่งรถตู้
อ๋อก็มีนะสลับกัน รีวิวคนขับเหรอครับ เวลาขับรถเขาก็จะแบบ มีความ อีกมุมหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆครับเพราะว่าเฮียไม่ค่อยขับรถฮะ
เป็นไงอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ
ก็เท่ดี
อ๋อ
แค่นั้นหรอแค่นั้นหรอ
มันเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวว่างๆถ่ายมาให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าได้นั่ง
นั่งเรานิ่มเนาะ
ในนาง
นั่งอันนี้สบาย
วันไหน วันไหนบอกไว้ก่อนถ้าเฮียขี้เกียจขับหรือเหนื่อยหนูก็ขับแทนแล้วกัน
ได้แต่ไม่รับประกันความปลอดภัยนะ
ปลอดภัยปลอดภัย
หนูเนี่ย